ไดมอนด์ ฤทธิไกรออกมาโต้ เหตุบ่ได้ไปต่อ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องบ่มีระเบียบวินัย ขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง บ่ว่าอยู่ใน YouTube และอยู่ในเพจ เมื่อนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบรรยากาศ ท้องฟ้าครึมๆในภาคอีสาน ช่วงนี้บ่ว่าเดินทางไปไสมาไสก็มีก็มีแต่ความเขียวชอุ่มของพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นห่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา หลังจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลไป แฟนหมอลำก็ตกใจบ่น้อย เมื่อหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ปลดสองพระเอกประจำวงคือไดมอนด์ ฤทธิไกร กับระน้อยกาฬสินธุ์ ลำเพลิน ซึ่งบอสโจยมนินทร์ได้ออกมาไลฟ์สดถึงเหตุผลของการปลดศิลปินสองคนนี้ บอกว่าเป็นเรื่องของผู้บริหารต้องจัดระเบียบวงใหม่ ผู้บริหารวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นคนตัดสินใจว่าไผสิอยู่ไผสิไป บ่ได้มีอคติส่วนตัวหรือปัญหากับศิลปิน หรือความชอบบ่ชอบ ส่วนตัว แล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า อยู่ไสก็ต้องมีกฎมีระเบียบมีวินัยมีทัศนคติที่พร้อมทำงาน ขับเคลื่อนไปนำกันเป็นหมู่เป็นคณะเก่งแต่บ่มีระเบียบวินัยขาดความรับผิดชอบบกพร่องในหน้าที่ มันก็ไปต่อบ่ได้จนไดมอนด์ ฤทธิไกรได้ออกมาโต้ในเพจของไดมอนด์ ฤทธิไกรเอง ที่บอกว่าผมเว้าในฐานะศิลปินที่โดนปลด ว่าเอาอีหยังมาการันตีว่าศิลปินบ่ทำตามกฎ ถ้าศิลปินบ่ทำตามกฎ ศิลปินคงโดนเด้งตั้งแต่ปีแรกแล้ว และก่อนที่จะว่าให้ผู้อื่น คุณมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวคุณบ้างหรือยังแม่คุณ หรือยายผม ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล บ่ฮู้ว่ากี่รอบต่อกี่รอบ คุณเคยโทรถามข่าวคราวบ้างไหม เคยมาดูแลบ้างไหมตั้งแต่มาสร้างปัญหาไว้ควรพิจารณาตัวเอง มากกว่าตัดสินใจคนอื่นด้วยความหวังดี จากหลานชายแท้ๆของคุณ ถ้าอ่านตามคอมเมนต์ของไดมอนด์ ฤทธิไกรเอง น่าจะเป็นญาติพี่น้องของไดมอนด์ ฤทธิไกรเองที่มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เฮ็ดให้เกิดความเสียหายกับไดมอนด์ ฤทธิไกรจนออกมาตอบโต้ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ของคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ออกมาโพสต์ให้กำลังใจ เป็นต้นว่าครูหมอนอิงที่โพสต์บอกว่า คนวงในบ่เคยว่าน้องไดมอนด์เลย รวมถึงผู้บริหารก็บ่เคยบอกว่าน้องผิดกฎหรือบกพร่อง มีเหตุผลแต่บ่เคยตำหนิน้องเลย เป็นหยังต้องออกมาให้น้องดูแย่ มันตัดช่องทางทำมาหากินเลยนะคะ แบบนี้ทุกคนเคยเจอปัญหาอุปสรรคคือกัน คิดดีพูดดีทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นนะคะ และหลังจากที่ไดมอนด์ได้ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปล่าสุด ได้ไปโผล่ออดิชั่นที่รายการหมอลำไอดอลฤดูกาลที่สอง ต้องติดตามกันว่าเส้นทางในการเป็นศิลปินของไดมอนด์ ฤทธิไกรสิเดินต่อไปจั่งใดหลังจากที่ลาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไดมอนด์ ฤทธิไกรเป็นลูกชายของไหมไทยหัวใจศิลป์ก่อนสิมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเคยอยู่กับหมอลำเพชรลำเพลินมาก่อน หลังจากลงจากเพชรลำเพลินแล้ว มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นฤดูกาลที่สองก่อนทีมบริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตัดสินใจให้บ่ไปต่อ จังใดก็ตาม ก็ให้กำลังใจกับไดมอนด์ ฤทธิไกรบนเส้นทางของการเป็นหมอร้องหมอลำการเป็นศิลปินของหมอลำปิดฤดูกาลเป็นสิทธิ์ของศิลปินที่สิไปไสมาไสหรือสิทธิ์ของหัวหน้าวงที่สิตัดสินใจว่าไผสิได้ไปต่อ หรือไผสิบ่ได้ไปต่อ เป็นช่วงของการตัดสินใจของหัวหน้าวงและของศิลปินไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ